ส
รอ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 
นั่นอ่ะมันวิ่งมาตรงพี่แล้วเอาดิ พี่จะแตก
ก็แตก มามามาช่วยหน่อยพี่แตกว่ะ
พี่จะแตก
เอ็งมาไม่ทันอ่ะ โอ้ยสามตัวเอ็งเอ็งอยู่ปะน่ะเอ็งอยู่ปะ
ถ้าเกิด อยู่อยู่ถ้าเกิดไกลโพสก็ดิส
เกิดใกล้โพสก็วิ่งใส่นะ
ชมพูมัน
ใกล้วะ หลังโพสเลย
ชมพูจะแตก
ตีมา
อย่าเพิ่งผมจุกอยู่
มีใครแตกปะ
พี่ตีมาดิ รับตี้รับตี้ รับตี้
ตีแล้วมา
ช่วยผมเร็ว
ยิงมัน
เอาดิหลังหลังเลสเอาดิ เอาดิน่ะสองตัว
แตก
พี่มันอยู่ในเลสพี่ พี่มันอยู่ในเลสเอาดิ มาช่วยผมหน่อยมาช่วยผมหน่อยผมจะตายสี่ตัว
แตก ฮะ
อีพิกสี่ตัวอยู่ในเลส
มานี่นี่ปีกเหรอถอยมา
มันอีพิก พี่ระวังรอยิงมันนะ
เฮ้ยแล้วดูยิงไงวะงงวะ
เข้าโพสเข้าโพสไปไปเข้าโพส
มันบักมันบักยิงพี่ไว้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เข้าทางนี้ดิ รอรอมันมารอมันมาไปเอา
ไปไป มาลองมาลงกันดิ
ไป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 ดิไป
ดีนะ
มาก่อนเลย
ได้ได้สิบป่ะเมื่อกี้
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวมาได้อยู่
แต่น้ำพูไม่ได้เก็บเดี๋ยวได้เก็บปะ
ชมพูไม่ได้เก็บช่างมันเถอะตอนนี้เอาเซตเดียวก่อน พี่เก็บเซตไปก่อน
เพจ
เร็วเร็วเร็ว
เพจแล้ว
เก็บดิเนี่ย เอลงมาเหอะ ลงมาก่อนรีเจสองเซต
ลงมาแล้ว มันบักเกียนยังวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลายตัว พี่หลายตัวหลายตัว
เฮ้ยข้างๆมาถอยพี่แตก
ถอยถอยเอาพี่แตก
พี่ตัวเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เอาเซตแจกออกมาได้ปะ
ได้